สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงสองหนุ่มวันนี้มาร่วมงาน Chinese New Year
ดีใจมากยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมชื่อ EMDISTRICT ครับผม
ใช่สมกับปีมังกรทองทองทองที่สุดเลยครับ
อ่ะเป็นไงเห็นแบบว่ามีชงเชิดสิงโต
โอ้ย ไอ้มังกรยาวมากมังกรที่ใหญ่ๆอ่ะ
เกือบ200 เมตรเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ครับทุ่กคนแล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่มังกรแต่คือชมทุกอย่างคือทำออกมาแบบอลังการสุดยอดเลย
ใช ใช่
ที่สำคัญพี่หมากกับพี่ใบเฟิร์นสวยและหล่อมากเลยครับ
มากครับพี่ใบเฟิร์น ใช่ครับผมก็
แบบปีหน้ามีโอกาสเป็นเราสองคนน้องเปล่า
อ่
ส
เออ
า
าธุ ขอฝากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับ
เออโหนสลิงเลยไหม
<laughs> น่าสนใจ
ขอสลิงเลย
เห็นAR คุณบอกว่าคุณโหนสลิงนะ
อยากจะลองดูเหมือนกันครับ
คุยกันว่าอยากเชิดสิงโตครับผม
อ่ะถ้าการเทศกาลตรุษจีนนะให้อวยพรแฟนๆหน่อยสิในเทศกาลตรุษจีน
<laughs> ครับผม ครับผมครับก็ชินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผมชินเหนียนไควเลอร์นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงยิ่งใหญ่สมกับปีมังกรเลยครับ
ใช่ครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีนะคร
ขัอบคุณครับ
บ
อ่ะมาอัปเดตหน่อย
อ้าว
ครับผม
ต้องรักมหาสมุทร
ครับ
ครับ
ไปถึงไหนละ
ผม
อ่า
คะ
เรียกว่าครึ่งทางแล้วดีกว่าใช่สำหรับการถ่ายทำครับผม
ใช่ครับตอนนี้ก็ที่ผ่านมาซีนที่เพิ่งเปิดครับเป็นซีนบู๊เป็นซีนบู๊เบาๆซึ่งก็นี่จัดเต็มไปเลย
ใช่ ใช่
เออ
เรื่องนี้ครบรส มีทั้ง ตลก comedy บู๊เศร้าแอคชั่นใต้น้ำครบหมดเลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าแบบเรื่องนี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทาง body ของทั้งคู่แบบดู fit and firm ขึ้น
ใช่
ผมว่าน่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ใช่ เพราะว่าจริงๆผมเองเป็นไกด์เป็นนักดำน้ำอย่างเงี้ยแล้วที่จริงในนิยายเขียนหุ่นไว้ดีมากซึ่งผมพยายามทำไม่ได้แต่ก็ได้แค่นี้ครับ
ใช่
เฮ้ยฟอร์ดก็หุ่นดีในแม่วิท
หุ่นคนหุ่นอุ้ยเขาหุ่นดีขึ้นเยอะมากเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดาก็แบบ ดู smart แล้ว
<laughs> ขอบคุณนะ
อ๋อ
แต่เขาก็ผอมลงเยอะนะเนี่ย
อืมใช่
ใช่
ใช่ไหม
ส่วนพี่พีก็ดู lean ขึ้น
ใช
โอ้ยขอบคุณครับ
่
อ่ะเป็นยังไงการถ่ายทำพอเราเดินทางมาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
จริงๆส่วนตัวของผมรู้สึกว่าสบายใจขึ้นเพราะว่าซีนก่อนในนี้ที่ถ่ายไปก็คือมีซีนใหญ่ที่ถ่ายไปแล้วหลายซีนด้วยทำให้แบบหลังจากนี้รู้สึกว่าโอ๊ยซีนที่เรากังวลนะมันผ่านไปแล้วแต่ว่าก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด
ครับผม ใช่ ใช่ แต่สำหรับผมนั้น <laughs> พอดีว่าตอนครั้งก่อนที่สัมภาษณ์บท ซีนหลังๆ EP หลังๆยังไม่มาซึ่งตอนเนี้ย EP หลังๆมาแล้วซึ่งที่จริงอ่านทุก EP แล้วก็ร้องไห้ทุก EP เลยแต่ว่าสนุกมากแล้วก็มีซีนยากคือซีนบูครับบูแบบบูจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องมีการเรียนบูเพิ่มเรียนการแบบคิวกับพี่ stand-in เพิ่มอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่สตันแมนเพิ่มเพื่อแบบได้คิวที่ปลอดภัยแล้วก็สวยงามครับ
ใช่
เรียกได้ว่าเดินทางกันมาแบบในเรื่องที่สองเรียกว่าเรามัน sync กันเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะไหม
อุ้ยดีดนิ้วปุ๊บเข้าเลย
อืม เข้าเลย
พูดเล่นครับ
ก็รู้สึกว่าเออสบายใจขึ้นแล้วก็สนุกทุกครั้งที่แบบที่ได้ออกกองด้วยกันดีก่ว่าครับแล้วก็รวมถึงยังโชคดีที่ยังมีพี่เมย์พี่เนแล้วก็พี่คุณครูผู้ช่วยที่มาคอยดู
ใช่สบายใจขึ้น ใช ใช่
acting ของเราแต่ละซีนด้วยครับก็เลยออกมาเรียกว่าสนุกเราทุกคนน่าจะชอบกันครับ
ใช่ ใช่ คือ character คราวนี้เป็น character ที่เราชอบมากๆอีกหนึ่ง character แล้วก็ด้วยความที่พี่เมย์เป็นคนเขียนตลอดเวลาเราเหมือนถ้าเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราถามพี่เมย์ตลอดว่า สุดท้ายแล้วทำไมตัวละครถึงคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยเราได้คำตอบทุกครั้งมันทำให้การถ่ายทำเรามันง่ายแล้วก็ไม่เคยตั้งคำถามตัวละครเลยครับสนุกมาก
โตสมวัยด้วยครับเพราะว่าเรื่องนี้ ก็คือคุณต้องรักคือโตกว่ามหาสมุทรก็เหมือนชีวิตจริงของเราด้วย
ๆใช่ แต่ผมก็เด็กสมวัยมาสมุทรก็20ต้นๆผมก็20ต้นๆเหมือนกันใช่
แล้วเราก็รักกันสมจริง
สมวัยเหมือนกัน
น่า
อ่ะเราพูดถึงซีนหวานๆดีกว่า รอบนี้มันจะแบบหวานฉ่ำขนาดไหน
<laughs> ผมว่ามันมีความน่ารัก
<laughs> ใช่
เพราะว่าด้วยตัวละครเนี่ยคนหนึงก็แบบไม่เชื่อเรื่องความรักอีกคนก็พยายามจะแบบรักฉันสิรักฉันสิเพราะงั้นเหมือนซีนที่ออกมาแต่ละซีนมันจะมีความแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคนบางเชิง
เป็นคนวางเชิงเขาค่อนข้างมีเชิงแบบเข้าใกล้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างถือตัวส่วนเราก็เป็นคนค่อนข้างที่จะบุกเหมือนกันแต่ก็จะเอาใจเขามาได้ไหมก็ต้องรอดูครับทุกคน
ใช่ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่ดูแล้วน่าจะแบบมีซีนที่ทุกคนทำให้ทุกคนเนี่ยอมยิ้มอยู่หลายซีนอยู่ครับ
ใช่แล้ว
อ่ะพูดถึงการทำงานก่อนหน้านี้นอกจากเราถ่ายซีรีส์เราก็มีเดินทางไปต่างประเทศเป็นไงไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
อ่า
โอ้มีความสุขทุกครั้งเลยครับจริงๆแฟนๆทุกคน support เราได้ดีตลอดมาอย่างเงี้ยมีหลายๆคนหลายๆท่านที่แบบตามเราตั้งแต่เมืองแรกจนเมืองสุดท้ายก็ยังเจอหน้ากันอยู่ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังตั้งตารอผลงานใหม่ของพวกเราอยู่ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้กับพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราครับซึ่งล่าสุดนี่ไปเกาหลีมา
ใช่ ใช่
เป็นยังไงไปเป็นพ่อหนุ่มแฟชั่นอยู่ที่โน่น
ใช่แล้วเราไปโซล Fashion Week มาครับเป็น Collection Fall Winter ครับที่จริงรอบนี้ไปกับพี่นักแสดงอีกสองคนครับอีกสองประเทศที่เป็นพระเอกซีรีส์วายเหมือนกันใช่
เป็นไงบ้างเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของเราปะ
ไม่เคยเลยใช่ครั้งแรกที่ไปก็แอบตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีคนดังหลายคนเหมือนกันครับแล้วก็เป็นครั้งแรกก็ขอให้เป็นเปิดปีที่ดีครับที่สำคัญผมได้ไปหิมะสมใจแล้วเพราะว่าตอนแรก อยากไปมากแต่ว่าติดถ่ายซีรีส์ช่วงนี้นึกว่าจะไม่ได้ไปแต่ก็ได้ไปก็สนุกมาก
อ๋อคิดถึงกันบ้างไหมล่ะไปคนเดียวไปต่างประเทศคนเดียวคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าล่ะ
เออเราไม่ได้ถามนะ
ก็บอกตลอดว่าคิดถึงไง
เออ
เนี่ยเขาแบบมาวอลแวร์มาเม้นทวิตผมก็เข้าใจว่าคิดถึงเดี๋ยวรอหน่อยเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
แต่ว่าเกาหลีมันห่าง2 ชั่วโมงตอนเขาไปมิลานเราทรมานกว่าปะ
เออ
ใช่
ได้ขอประสบการณ์ผู้มีประสบการณ์มาก่อน
<laughs> ใช่ผู้มีประสบการณ์มาก่อน
เออเห็นว่าไปเกาหลีคุณต้องใส่เสื้อยืดเลยนะ
วันที่จริงวันแรกไม่หนาวครับวันแรกที่ไปแบบอากาศ8-9 องศามันอยู่บนดอยอย่างเงี้ยแต่พอวันที่สองก็หนาวแล้วก็ใส่ไม่ได้แล้ว
เออ อ่ะให้ฝากแฟนๆถึงซีรีส์หน่อย
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับทุกคนต้องรักมหาสมุทร Love Sea Series ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้คิดว่าทุกคนดูแล้วก็จะชอบครับเป็นซีรีส์ที่ครบรสครบทุกอิริยาบถที่ทุกคนอยากดูครับรวมถึงทะเลไทยนะครับสวยงามมากฝากทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับก็ขอฝากด้วยนะเพราะว่าเรื่องนี้พวกเราทุกๆคนตั้งใจทำออกมาให้ทุกคนได้ชอบแล้วก็ทำออกมาแบบเต็มที่ที่สุดจริงๆครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานชิ้นนี้ของพวกเราทุกคนนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
อ่า เดือนนี้มันเป็นกุมภามันเป็นเดือนแห่งความรัก
อ่า ความรักความ
อ่
ด้วย
ใจยังไงเอ่ย
า
14 กุมภานี้ถ้าให้เลือกมอบของขวัญให้กันและกันคุณจะมอบอะไรให้
14 กุมภานี้เหรอถ้ามอบให้พีทได้หนึ่งอย่างใช่ไหม ช่วงนี้เรา
อ่ะให้ของหนึ่งอย่างกับดอกไม้หนึ่ง ชนิด
ของหนึ่งอย่างดอกไม้หนึ่งชิ้นเหรอ ผมขอมอบเป็นของหนึ่งอย่างละกัน
อ่ะให้ทั้งของทั้งดอกไม้คุณเลือกมาเลยคุณจะให้ดอกอะไร
ผมรู้สึกว่า ผมให้แค่ดอกของได้ไหมดอกไม้มันอยู่ได้แป๊บเดียวอยากให้เขาเก็บของที่เราให้ไว้ตลอดไป
อ๋อ
ดอกพับเป็นเงินก็อยู่ได้นานนะฟอร์ด
ก็อยู่ได้เหมือนกันก็จะตั้งเอาไว้ในตู้อย่างนี้
จะไม่แกะใช่ไหม
แต่เล่น <laughs>
<laughs> ก็ถ้าให้ของอยากให้ อ่า ยาครับ เครื่องสำอาง
ทำไมต้องให้ยา
ช่วงนี้เราทำงานกันหนักหมายถึงว่าออกกองกันหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ถ่ายทะเลอีกกลางแจ้งอีกเรากลัวเขาไม่สบายเราเป็นห่วงเขาไง
อ๋อ
ให้ยาแทนความรู้สึกให้ยาแทนความรัก
อ๋อแทนความห่วงใย
ในวาเลนไทน์นี้ ใช
อ่า
่
พี่พีทละให้อะไรน้องฟอร์ด
ของผมนี่ถ้าเกิดดอกไม้รู้สึกว่าอยากให้เป็นดอกกุหลาบ
ทองคำ100 กรัม
ทองคำ100 กรัม <laughs> อยากให้เป็นดอกกุหลาบสีดำ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วดอกกุหลาบสีดำความหมายอย่าตกใจ
รักนิรันดร์
ใช่ความหมายมันคือรักนิรันดร์เพราะรู้สึกว่าจริงๆคนเรามันแบบมันไม่ต้องรักกันมากก็ได้แต่ขอให้รักกันตลอดไปน่ารักกว่าเอ
อ่า โอ้ ยหวานหยดย้อย
ส่วนของที่อยากให้เป็นครีมกันแดดครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวคือเหมือนเราถ่ายซีรีส์เดี๋ยวมันจะมีแผนที่จะต้องไปถ่ายทางเกาะกับทะเลกันนานอยู่พอสมควรก็อยากให้ดูแลตัวเองด้วย
อ่าอ่ะขออีกสุดท้ายขอมอบ
ใช่
ประโยคบอกรักให้แฟนๆหน่อยสิ
อ่า นึกอยู่นะครับ
อ่ะ
เริ่มก่อนไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคสำหรับผมนะครับแทนคำบอกรัก
เออ
ที่ไม่มีคำว่ารักอยากบอกว่า ทุกคนคือรอยยิ้มของผมนะครับ
แทนคำว่ารักเอาเลยเหรอ
โอ้ย
ตอบไปเลยว่าพี่พีท
จะคิดมุกจะบอกว่า เป็นห่วงนะครับทุกคนก็จะขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆในวาเลนไทน์นะครับขอให้เจอ คนที่ใช่ ขอให้ได้สิ่งที่อยากนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ รักนะครับจุ๊บๆ
เออ
ขอให้รักหวานฉ่ำจนมดขึ้นจอครับทุกคน
โอเคค่ะ
สาธุขอบคุณครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> นึกต้องนานนึกมุกไม่ออกพยายามจะนึกมุกอยู่คำ